อือหือเจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
มันอยู่ข้างในอ่ะถือเอ็กโคอ่ะอืม
ลมสวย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  สวยพี่สวย
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับผมมาพบกับพวกเรานะครับแก๊งสามหามลำซิ่งนะครับผมแล้วก็แขกรับเชิญนะครับเป็น
อ่าที่
สาวน้อยน่ารักนะครับผมก็รับเชิญมานะครับวันนี้จะเชิญมาแบกหรือจะให้เขาแบกก็ไม่รู้นะครับไปกันเลย
อย่า
ฮัลโหลครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออกัสออกัสค่ะออกัส
ออกัส ออกัสเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้ลงช่องนะครับผม
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะจังวะ
เฮ้ย ไม่เอานะ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้คึกแล้วตอนนี้คึกแล้วบอกเลย
เอ้า
เย้
คึกแล้ว เพลงเพลิงไม่ต้องฟังแล้วกูคึกแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเยอะจะจัดเลย
สามตี้ไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
อุ้ยสุสุรันงานนี้
Nope. Surprise, motherfucker.
ไม่มีเกาะเลยวะ
ตายไปตายไป
บอกเลยว่าคึกแล้วเจอเอ็กโคด้วยไหว
อือหือเจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
มันอยู่ข้างในอ่ะถือเอ็กโคอ่ะอืม
ลมสวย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  สวยพี่สวย ไปได้ก่อสามมาจากไหนวะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะได้
สวยสวย
ได้ได้
สวยพี่สวย
ได้จากตรงนี้แหละตรงตรงข้างล่างนี่แหละ
ข้างหน้าข้างหน้าตัวครับ ไม่หมดไม่สิ้นไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
ตามมางานนี้
อยู่ข้างล่างเพียบ
กูตามกูตามมึงไงไอสัตว์
โคตรเอาว่ะเบอร์หนึ่งแม่งโคตรเอาอ่ะซะเบอร์หนึ่งโคตรเอาไอ้
เฮ้ยมีสาวมาเล่นด้วยเราต้องเราต้องเข้มหน่อยเราต้องเข้มหน่อย
เบอร์หนึ่งแม่งโคตรเอาเลยอ่ะ เออโคตรคึกเลยว่ะ
ต้องเข้มหน่อยพี่ หมดยังเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ฟินิกฟินิกแดงออกงานว่ะ
เข้ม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 แม่งจำเป็นเข้มไอ้สัตว์
ฟินิกแดงออกงานว่ะ
จะเป็นเข้ม
โคตรเอาอ่ะ
เฮ้ยมันขี่รถไปแล้ว
ลงเกิดเกิดใหม่ห้าตัวน่าน่าจะลงที่เดียวกันแหละน่าจะลงที่เดียวกัน
เฮ้ยตัวหน้าผมเลย ตัวหน้าผมเลยวะ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนอยู่ข้างบนเหรอ โดด
ใช่ใช่ข้างบนข้างบนข้างบน
มันโดดไปโดดมาอยู่เนี่ย เจอแล้ว
Engaging the enemy.
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เอาแม่งดิเอาแม่ง ดิ
Enemy down.
ดาวดาว
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ดาวแล้วดาวแล้วข้างบน มีซุ่มยิงข้างหลังมีซุ่มยิงข้างหลัง
โอ้โหอยู่ตรง up skill อะตรง up skill สวย
Enemy eliminated. The airdrop is coming.
มีอีกมีอีกมีฮอมาอีกมี
พอมาอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้อะไรวะ
up skill up skill ดาวดาว
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อุ้ยเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วกลางกลางเลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Using first aid kit now.
เดี๋ยวปั๊มยาปั๊มยา
ชาร์จ
มันเหลือกี่ตัว
โอ้สองตัว
โอ้โหแม่งสองตัวเลยจะเอาตัวไหนก่อนวะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสอง
ไกลไม่ต้องเล็ง
ล้มหนึ่ง
หมดหมดหมด
หมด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  มาจากไหนวะ
โอ้ยแม็กแม็กส้มนี้ไม่ไม่ผ่านแม็กส้มนี้ไม่ผ่านกระสุนหมดเร็วชิบหายเลย เอ้ยพี่โดรูดรูดกระสุนหมดเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าผมเอาไว้ก่อน
<laughs> โอเค เบอร์หนึ่งไม่โคตรเอาอ่ะ บอทก็น่า
เบอร์หนึ่งแม่งเอาว่ะ
Engaging the enemies. Enemy down.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
The airdrop is coming.
ให้ใครโดด
ผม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 โดนเอง ไปกันไหมไปไปกัน
ปะไปเถอะบาชีปะ
airdrop นี่เดือดหรือเปล่าเนี่ย มีฮอว่ะมีฮอว่ะ รถก็มา
The airdrop is coming.
ทั้งหอทั้งรถเลย เก็บแล้วขึ้นเลยก็ได้นะ
ไปไปเก็บแล้ว
พาไปเอาลูกใหม่
ขึ้นเลยครับคุณผู้หญิง เฮ้ย
มันมีตัวยิงฮอลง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 มีมีตัวยิงฮอ ลงก่อนลงก่อน
Adrenaline shot now. The airdrop is coming.
ต้องบวกกันแล้วแหละอย่างวะเนี่ยต้องบวกกันแล้ว
เกาะพังเกาะพัง เดี๋ยวไปแจมด้วยเดี๋ยวไปแจมด้วย
มันมีตัวอยู่ตรงเนี้ย
มันมีสไนมันมีสไนเคาะเราอยู่เดี๋ยวนี้
ข้างบนอะ เออออกไปยาก
นี่นี่นี่ มันเคาะเราอยู่เนี่ย บ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้า เอ๊ะไม่ใช่ภูเขาภูเขาภูเขาข้างบน
โอเคโอเค ตรงเขาเลย
ตรงเขาเลย
ข้างล่างมันก็มี ต้องโถมอ่ะจังหวะนี้ต้องโถมอ่ะ
สองตัวบนหลังคาตัวหนึ่งบนเขาตัวหนึ่ง บนหลังคาตัวหนึ่งนะ มันซ้ำเลยอะ ตัวแบนอะ เดินไปในบ้านจ้าเอ๋หรือเปล่านะ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่แล้วไม่เห็นนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 แล้ว
ตรงส่งหัวคงมียาปะ
เสียงตีนเสียงตีน
ต้องขับรถอ่ะขับรถแล้วออกอะ โอ้โหเกิดพอดี เกิดพอดี
ผมว่าผมต้องไปต่อแท็กแล้วล่ะ
<laughs> มันต่อไม่ได้ตายคือตายเลย
ตายคือตายนะตายก็ตายวะ มันเห็นผมแล้ววะมันเห็นผมแล้ววะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ต้องยอมเพราะว่าตาเนี่ย
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว บี้วะบี้วะ โดดเอาหมดแล้ว
เอาเบอร์เอาเบอร์สองก็ก็ได้นะเอาเบอร์รอเบอร์สองคนเดียวอะแต่ผมปล่อยแห้งไปเลย ได้อยู่ได้
มันเผาอ่ะในเรื่องของเรื่องอะ ต้องยอมอะตอนเนี้ย
สโนว์บอร์ดมาแล้ว มันสโนว์บอร์ดออกแล้วนะ
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
เฮียตายไปซะ มาละ
ต้องยอมต้องยอมมันไม่ได้จริงๆอะ
เออ
ถึงถึง มีตี้มีตี้ตี้หนึ่ง
ตีหนึ่ง
Engaging the enemies.
เอาดิเอาดิ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Enemy down. Enemy eliminated.
โอ้โหแม่งมาไงวะ
Using adrenaline shot now.
เฮ้ย สวย
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไรเหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เออ อะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะลงมาลงมายังไม่แตกเลย
เอ้ยเกาะสามเกาะสามเกาะสาม
อะไรวะ
เกาะสามเลือดร้อยห้าสิบไม่กลัวนะตอนนี้ คุณผู้หญิงเอา ยาม่วงไหมครับ
อะไรนะคะ
เอายาม่วงไหม
เอาค่ะ
เกาะสามได้ไหมครับถอดให้เลย
มีค่ะ
โคตรป่าโอ้โหย สายป่าก็มาวะ
นะ เปเปเป ถึงขนาดเกาะถอดเกาะสามให้เนี่ยมันมันเกินไปแล้วนะ
เอา เดี๋ยวแอร์ดับต่อ
เฮ้ยฮอมาฮอมา
Enemy vehicle nearly done.
ฮอมันแตกฮอมันแตก
สองลำสองล
กระสุนขาวไม่มีเลยป่ะ
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
ตัวหนึ่งตัว
Using Aid kit now.
เฮ้ยงอกงเอาปืนไฟเผาเลย สุดยอด
แบตโทรศัพท์หมดแม่งกระตุกเมื่อกี้คืออะไรวะ ตายเลย
The airdrop is coming.
ใครมีกระสุนขาวแบ่งไหมอะ กระสุนน้ำตาลก็ได้ไม่มีเลย ไม่มีสักกระสุนเลยตอนนี้
แบ่งกระสุนไว้ตรงนี้นะคะคุณ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่เก็บเก็บอันนี้หน่อยเนี่ยเป็นเอกเป็นเอกตรงเนี้ย
สักครู่สักครู่สักครู่
นี่
สักครู่สักครู่รูดแป๊บ
ผมมานะ โอเค
ตรงไหนอะ นี่เหรอ
นั่นแหละ
กระสุนแบ่งไว้ไหนนะครับเมื่อกี้
ได้อยู่
ไหนวะ
นี่ค่ะตรงนี้
อ๋อขอบคุณครับ เนี่ย มึงอย่าจอดมึงอย่าจอด อย่าจอดอย่าจอดจอดเป็นตาย
Enemy vehicle is nearly done for. The airdrop is coming.
คุณผู้หญิงได้ยายาม่วงยังครับ โอเค
ค่ะมี
มีนะ
ค่ะ
ยอด เฮ้ย คัตเตอร์ คัตเตอร์ ระวังระวัง ระวังคัตเตอร์ ระวังคัตเตอร์
Using adrenaline.
บนหัวเราบนหัวเราบนหัวเรา เอ้ยโหลมกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรสุด โหลอยู่ปะวะกลัวอะไรกลัวอะไร แต่ละ
หายแล้ว หายแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว
อันนี้มันบอทนี่หว่า
อีก ไอตัวที่มันใช้คัตเตอร์มันไปไหนแล้ววะ
บอท
Engaging the enemy.
เฮ้ยเสียงตีนตอนนี้บอท
The airdrop is coming.
อยู่ตอนนี้เปล่า บอท
ไปไหน โอ้ยค่าสี่เองอะ บ้าเอ้ย เห็นโดนไหมโดนเห็นโดนไหม แดงไง สองตัวเลย
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง ไม่ได้แบกเขาแล้วเนี่ยพาเขามาแบกแล้วเนี่ย ฮัลโหลครับชื่อชื่ออะไรนะครับเมื่อเมื่อกี้ ลืมแล้ว
ออกัสค่ะออกัส
โอกัสโอเค
แค่กัดก็ได้นะ
เอ่อคลิปนี้ขอลงได้ได้ไหมครับ <laughs> ถ่ายกันหน่อย
ได้ค่ะได้
เอ่อรับชมได้นะครับทาง YouTube Channel นะครับ Cheewa Guitar Player นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้
โอเคค่ะได้ค่ะ
ครับผม